เพลงเพลงไปซื้อของเล่นเด้อลูกเด้อ ไปซื้อของเล่นมาเล่นเด้อ
งามงาม
อืม สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่ขู่สู่คนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง มารอปลากระบาต้นเนาะมื้อนี้ได้ข่าวว่าเห็ดออก เห็ดเผิ่งขาวเห็ดละโงก อีร้อยก็ไหายนำมาค่ะ ไหายบ่อยากให้แม่มาว่าสิมารอเบิ่ง ทั้งเห็ดทั้งหมังหอยเดือ แล้วก็บ่ได้ก็สิขุดมันเนาะรอไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้พ่อเห็ดแล้วพี่น้อง บาต้นเป็นคนพ่อ เห็ดเผิ่งเขาไทยมาใกล้ๆ ถ่ายรูปไปเนี่ยยับเข้าใกล้ๆแน่ ถ่ายรูปไว้พอเออ อู้สมาดอกแข้งงามแท้นี่ ถ่ายรูป
อืม
พี่น้องเห็ดเผิ่งเขา มื้อนี้เป็นมื้อวันที่เท่าไหร่วะ
วันที่เจ็ด
เจ็ดแหละ
อืม
วันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกเด้อพี่น้องสองพันยี่สิบสี่ มาดูกระตา
เอา
ว่าข่อยถือมีดนะ
คือไง
บ่น่าเชื่อว่าสิมีเซย พี่น้องพ่ออีกแล้วดอกหนึ่งสองดอก อุ้ย มางามแถบนี้ดอกหนึ่งจ้า สองตัวนี้ เห็ดเผิ่งเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งเดือนสิบสองจ้า อู้งามอะไร ได้พ่อแกงให้กับใคร นี่จ้าดอกหนึ่ง ใหม่ๆสดๆเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นคลิปเก่าเด้อจ้าหากะปั่นเขาแล้วเมื่อวานนี่เอาเขาขึ้นแล้วเมื่อวานนี่ มื้อนี้บ่มีแนวเฮ็ดเลยมาหาอุ้ยต้นเห็นอีกแล้วดอกนึง เห็นอีกแล้วจ้า อึ๊บ นี่พี่น้อง
มีความเป็นเล่นนะ
อือ อู้ใบไม้ก็แห้งกระดอก เดี๋ยวหาตาดีๆสิบ่พอแกงบ่มื้อนี้ มากับบาต้น
สบายดีพี่น้อง
หาเห็ดจ้า บาต้นเห็นเห็ดพี่น้องได้ใส่
เฮ็ดหยัง
เห็ดเบื่อยังเห็ดละโงกเหลือง
แม่นบ่
เออมันบาน <laughs> เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง กระตาเบิ่งมันสิบ่หมุนบ่วะ
อืมหั้นแหละ
อย่าให้มันหมุนติเจ้ากะ
เฮ็ดละโงกเหลืองใส่ข้อยก็เดียวเฮ็ดผีเบื่อ
น่ะเห็ดละโงกเหลืองจ้าเอาจ้ายามนี้มันอึด เจ้าอย่าให้มันหมุนเด้อ
<laughs>
อืมสมเขาว่าเห็ดละโงกก็ออก ข้อยเห็นแต้มเอาลงเมื่อวานนี้เด้
อืม
เห็ดละโงกเห็ดเผิ่ง หักบ้านเธอน่ะมันยังซุ่มมันเลยอันนี้ บ้านเฮามันออกหลายมื้อแล้ว <coughs> โอ้ยลอยจมน้ำทาง ลอยจมหา นี่สิได้แกงยอดอยู่พี่น้อง ปะ เลาะหาเรื่อยๆ พี่น้องเห็นอีกแล้วจ้าเห็ดเผิ่ง สองดอก นี่อู้สมางามแท้ คิดฮอดบ่อนที่อัน ไปหากับสวรรค์วังหันเลยผีหลอกหันดิ แซดไปบอกสวรรค์ให้ไปหากับ สัญญาณยังบ่มีจ้ะอยู่ป่าบ่มีสัญญาณ อู้งามกระโดดต้น บ่ต้นเห็นเห็ดหยังเหลืองๆว่าซั่น บ่แม่นเห็ดละโงกเหลืองบ่
ล่ำ
เห็ดหยังเห็ดเผิ่งกะ
ออกไปแล้ว
บ่แม่นบ่ เห็ดเผิ่งอันนี้แล้ว ป้า เอานี่ อืมอย่าเหยียบได้นี่ พี่น้อง <laughs> ป้าต้นแม่นเบิดนี่นะ อันนี้คือเห็ดเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ เก็บก่อนจ้า
มันเป็นเขา
เห็ดเผิ่งเขา นี่ อืมงามอลี เป็นหมู่อยู่สั่น เออยังน้อยๆอยู่ก็มีนะ นี่พี่น้องเฮ็ดแต่ยังน้อยๆอยู่ก็มี โอ้ข่อยสิพาเจ้าเลาะไปสามโคกโลดต้น
โอ้โห
<laughs> ไปบ่อนข่อยเอาเต็มกระตาตอนดำหน้ากับแม่อุ้ยนี่ก็แม่น
มีของเปิดหานี่
เห็นบ่พี่น้องดอกเห็ด ป้า นั่นน่ะอย่าพาเด้ออย่าพาเปิดเด้อ เอาในนี้ก่อน บ่จักเห็ดเผิ่งติเจ้ากะ นี่ มันอยู่พื้นใบตองพี่น้อง แล้วใส่ต้นโทรศัพท์จะถอดมาดู นี่พี่น้อง อันนี้คือวันที่ มื้อนี้จ้าเก็บเห็ด ญาติพี่น้องบ่เชื่อยันว่าเอาคลิปเก่ามาลง เออ จะมางามแท้ลูกหล่า เออ เก็บก่อนจ้า แต่ยามนี้บ่ต้องย้านคนมาพ้อเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขายังคาเกี่ยวข้าวอยู่
ผักแกงเชยบ่
อืมพอแกงแล้วนี่นะเรียวผู้ต้องเบิ่งดีๆจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันดอกน้อย นี่ ว้าวสมางามแท้นี่กำลังตุ่มๆเลย พี่น้อง จื่อบ่อันนี้ที่มาเก็บเห็ดกับอีแม่วังหันดิ เก็บเห็ดปวกตัวหลายๆนะป๊าดสองดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเกือบเฒ่า แต่ก็ยังแข็งแข็งแน่ดอกน้อยก็ยังเสียดายกระเทินแดดนะมันเลยแน่ดอกบักใหญ่เลยบ่อนได้ที่มันเคยออกนะพี่น้อง ออกเบิดเลย แถวนี้ก็ซักซึนมาเอามือดำหน้านะก็อีแม่ เต็มกระตาสองกระตาเลย ต้นคอยว่าคอยเฮ็ดเห็ดปวก
ไหน
ก็สิแม่นเฮ็ดหยังเห็นขาวๆแตกๆเห็ดปวกอะลีเห็ดปวกอะลีพี่น้อง เอ้าแตกครับ นี่
อืม
ฮะเอ้าเด้พี่น้องบอลเฮาเก็บเห็ดเผิงสองดอกเมื่อกี้นี่อืม
เป็นปวกแหลงกันแบบนี้บ่
อืมเอ้าเห็ดพี่บ้า
อืม
จะเห็ดบ้าหรือคนหาบ้าเนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็บ่ทันเหี่ยวปานใดเด้อนะเอากระตาเห็ดเผิ่งจ้าพี่น้อง อืมดอกนั่นนี่หวานหวานได้บ่ไปแกงนะก็ใส่ นี่ ต้นมาเอาเห็ดนี่สามดอกบ่น่าเชื่อเนาะพี่น้อง ว่ายามนี้ยังสิมีเห็ดให้เก็บซะซื่นเว้าอยู่อันเหมือน เก็บเห็ดปวกนะว่าเห็ดเผิ่งสิออกเดือนสิบสอง เห็นอีกแล้วเอาใส่หกกระดอกสามดอกจ้ะพี่น้อง นี่ใส่ซบมือจับกล้องก็บ่ถนัดซ้ำ
นี่คือดอกงามๆเนาะ
อืมแข็งอะไรเนี่ยนะ คันแม่นยามฝนนี่ระดับนี้นะเริ่มนิ่มๆแล้วพี่น้องแต่นี่ยามแล้งจ้ายังแข็งงาม ป๊าดเห็ดเฮา เก็บแป๊บเดียวเนาะเก็บบ่อนเดียวซะวะเนาะ
อืม
แถวใกล้ๆกันเก็บแต่ในป่าเดียว พี่น้องสมากระโพดกระโพดแท้นี่นะป๊าดต้นจะมาเบิ่ง
โอ้สวยงามดีเนาะ
อือ อือมาเด้อควันเอ้ย อือหือ มีแต่เห็ดเผิ่งทั้งนั้น อือสะอ่อนเด้ ออกมากระตา มุนบ่ได้ว่าจักเห็ดในกระตานะ
ก็กินแค้นคนเลย
<laughs> ถือเอาเด้อเสียมจ้ะบัดนี้ อืออยากพอแนวนี้หลายๆเด้ ซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายแล้วยามแล้งนี่พี่น้อง อือแต่ใครแต่มันบ่เหี่ยวเนาะ เห็ดอันนี้มันบ่เหี่ยว ถือเอากระตา นี่ อืองามกระดอกเห็ดป่านี่พี่น้อง ป้าโถ
อยู่ในนั้น
นี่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  นี่อีกดอกหนึงนี่ อืม นะ ต้องหาดีๆเด้อมันใบตองแห้งมันบ่ได้เห็นมัน
อยู่ป่าใช่ไหม
หลายบ่
ไปเบิ่ง อืม
ป้าโถ นี่นี่แต่แต่ทางเขาพี่ต้น ดอกน้อยมัน นี่ก็แม่นจ้า เฮ็ดเพิงพี่น้อง คือมาสะอ่อนคักแท้ ใส่บัดต้นเห็น
อืม
ป้าดผู้เหลืองหุ่งเฮ้ย มีแต่เห็ดเผิ่งทั้งนั้นเด้อจ้าเนี่ย เห็ดเผิ่งเขา แกงแซ่บที่สุดเห็ดเผิ่งอันนี้ เราซื่นมาก อู้ยต้น เลี้ยวไปเห็นแล้วนั่น โคตรงามเลย จะเห็นอยู่
โอ้
นี่นี่ นั่นนั่นเจ้าสิเหยียบตีนเจ้า
อือ
เออ เออ สมางามกระเดียกระดอแท้
หลายกันเลยสิ
เออ มาแล้ว เอามาดูกระตาหน่อย อืมมีแต่ดอกงามๆเลยหาคักๆก่อนไปดิ ปลาเต็มกระตา คลิปมันสิยาวแล้วพี่น้อง ฟ้าวถ่ายฟ้าวเก็บ เนี่ย เก็บเห็ดรัวๆเลยจ้า เสียงฮักแกกเลย นี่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  อุ๊ยอย่าลายตาเด้อพี่น้อง ตื่นเต้น บ่ได้เก็บเห็ดหลายเดือนแล้ว เห็ดเผิ่งนี่นะเก็บตั้งแต่
ไม่ได้ดูเป็นยังไง
ข่อยอันนั้นเห็ดเบื่อตัวน่ะ อืมระวังเห็ดหมุน
หอยกินบ่
เอ๊ะแต่บ่เห็นหอย
โอ้ย
อุ้ยข่อยเตะอุ้ย
ปวดหัว
โอ้ข่อยบ่ได้เห็นเลยต้น
ไม่เหยียบนะ
ข่อยเตะมัน โอ้ยหลายดอกเติบ ตาดีก็ได้เด้อพี่น้อง มันคือกันกับใบตองแห้งคัก เบิ่งแหน่ลมซ้ำ เต็มกระตาคักปานหยัง อืม งามกระดอต้น เก็บเห็ดวนไปจ้ะพี่น้อง ลมลมมื้อนี้ลมจนบ่ได้ยินอิหยังอยู่ในป่านี่ เต็มกระตาแล้วคนตุ้งน้ำออกมาเด้อ ตุ้งน้ำมาใส่ถุงเอา
หมุนได้ข่อยคน
อืม
อืม
นอนอยากจอหักแต่กะแข็ง
ร้อนจะนอนก่อน
มันแข็งเด้ตุ่น ถูกมาแข็งๆนะมันอันนี้แต่ดอกมัน สมข่อยฟันเมื่อคืนนี่อยู่ ข่อยเห็นเขาลงเฟซแต่เมื่อวานแล้วเมื่อคืนข่อยฟันว่าได้เก็บแล้ว ดอนไฟใหม่ก็ออกเซยเนาะ กำลังว่าสิอวยเมื่อแล้วพี่น้อง เด้นี่ งามกระดอกอะ อะมันคือกระใบตองอะสามดอกเลย จะมางามแท้ ป๊าดโทอยากได้แต่แบบนี้เด้ต้น
เห็นดีเนาะ
อันนี้คือเห็ดของเฮาจ้ะพี่น้องป้าทางรูปบ่ได้มีอีหยังใดกระตุกน้ำก็เอาออกแล้วมีแต่เห็ดล้วนๆจับดูยังคือดู กระตาบักใหญ่เลย <laughs> บ่น่าเชื่อ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สุคนที่ติดตามฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาแน่เด้อเนาะ พอกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดี
ฝากเบิ่งคลิปนี้ให้จบเลยเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพื่อสิได้เก็บเห็ดให้เบิ่งอีกจักยามใด เพราะว่าเป็นยามแล้งแล้วฝนก็หยุดตกแล้ว มามื้อนี้ก็บ่คิดว่าสิได้ดอกคิดว่าสิมาหาเลาะเบิ่ง หอยเดือซื่อๆ แต่มาก็บ่ได้จักหน่วยดอกหอยก็ เพราะว่าเห็ดยังออกแล้วหอยมันบ่ทันเข้ากับบ่ทันเข้าโกน ถ่ายอีกประมาณจักสองอาทิตย์เนาะพี่น้องจะสิมาหาให้เบิ่ง โอเคจ้าไปแล้ว